สวัสดีกับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามีเครื่องตัดหญ้ามา 5 ตัวนะครับ เป็นของ Kioritz นะครับ แล้วก็ Echo นะครับสวยๆนะครับ เคียว26หมดเลยนะครับ เป็นเคียว26หมดเลย นี่นะครับ สวยๆนะครับ เคียว26นี่ก็26ครับ เป็นลานเบาบ้าง แล้วก็ ลานธรรมดาด้วยนะครับ นี่ Echo สวยๆนะครับ ลูกค้าสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ มาดูครับว่าเป็นยังไง นี่ รุ่นนะครับ มาดูรุ่นก่อนทีละตัว อันนี้ตัวแรกนะครับ เป็นเคียว26นะครับ ตัวที่2ก็26นะครับ ตัวที่3ก็26เหมือนกัน Echo 24ครับ Echo อีกตัว22ครับ นี่ครับ คันเร่งเขาก็เป็นอย่างนี้ นี่ครับ อันนี้คันเร่งเขา ประมาณนี้เลย หัวตัดก็ จัดการให้นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ 063 ครับ 9649291 นะครับ 082-629-1641 นะครับ เป็นทั้งเบอร์และไลน์นะครับ ทั้ง2เบอร์นี้สนใจก็สอบถามมาได้ มี เราจะส่งได้นะครับถึงหน้าบ้าน นะครับผม หรือจะส่งไปรษณีย์หรือส่งแฟลช ได้นะครับ ประมาณนี้เลย โดยรวมนะครับ เดี๋ยวมีมาอีกเยอะนะครับก็อันนี้เอาคัดสวยๆให้ลูกค้าดูก่อน เผื่อท่านใดสนใจนะครับ สวยทั้งคู่นะครับ อันนี้สวยทั้งคู่เลย ตัว1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5นะครับ ราคาก็ 4,000 กว่าบาทนะครับผม ราคาเราบอกเลยว่า 4,000 กว่าบาท นะครับก็สนใจตัวไหนก็ โทรมาได้เลยนะครับ 082 629 1641 นะครับ แล้วก็ 063 964 9291 นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีนะครับ ปัก location ได้ว่าบ้านรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะครับ จะขึ้นเลยครับบ้านร้านเราติดอยู่ที่ถนน340นะครับ สวยๆนะครับ ดูถังกันนะครับ นี่ สวยๆหมดเลย ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สวัสดีครับ